สวัสดี เพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาเที่ยวงานวัดตระพังครับ ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับ ที่วัดเขาจัดงานค่อนข้างจะใหญ่นะครับ มีหลวงพ่อโตด้วยนะครับ
นะครับมีองค์เดียวนะครับหลวงพ่อโยขาวให้ปิดทองนะจ๊ะ
อันนี้น่าจะเป็นอุโบสถของวัดนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้สวยมากนะ จัดไฟได้ดูดีเลยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้างในของอุโบสถนะครับ อันนี้เราก็กำลังจะเข้าไปโซนข้างในวัดนะครับ เอ้ยไม่ใช่สิ ตรงเนี้ยเรากำลังจะเข้าไปโซนที่จะมีแบบว่าพวกร้านค้านะครับ อันนี้ก็เป็นที่ทำบุญ เป็นเจ้าภาพโลงศพนะครับ แก่ศพที่ไร้ญาติ
หลวงพ่อจะมาจารนัก
ตัวใหญ่มาก
ก็ซื้อกระดิ่งเงินกระดิ่งทองถวายหลวงพ่อพุทธ
ก็ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไป ข้างในครับ ที่เขา มีร้านค้ามาออกงานเยอะมากโอ้นี่มีมาออกร้านแบบว่าใหญ่ ๆ เลยนะ เพียบเลย ไม่รู้จะกินอะไรดีเนี่ย โอ้นี่ก็เป็นร้านปลาหมึกนะครับ จริงๆมันก็มีหลายร้านมากเลยนะ เดี๋ยวเราจะเดินดูกันไปเรื่อยๆแล้วกัน นี่อะไรเป็นพิซซ่า อ๋อพิซซ่าแบบว่าชิ้นละ10 บาทอะทุกคน พิซซ่าแบบชิ้นละ10 บาท อันนี้ข้าวหลามข้าวหลาม อันนี้เป็นอะไรไข่หมึกไข่หมึก นี่ทุกคนนี่ก็เป็นร้านหอยทอดนะ ขายดีมาก
มีกี่กล่องมั้งคะ สามจ่ายแล้วของใคร
ขายดีนะทุกคนนะทำเยอะมากเลย อันละ40 บาท นี่ทุกคนจากที่เดินมาสักพักก็ไปสอยหอยทอดมากินนะ40 บาท มีร้านเครื่องดื่มด้วย อันนี้อะไรอะสาหร่าย สาหร่ายแบบว่าใส่กระป๋องอะทุกคนใส่แก้ว โอ้ปลาหมึกอีกแล้ว แบบว่าหลากสีอะ ดูดิสายไหม คิดถึงตอนเป็นเด็กอะ มีร้านแบบว่าน่ากินน่ากินเยอะนะนี่อะไรอะทองม้วนสด นี่เขาตำกันสดๆเลยอะ มีร้านซูชิ ซูชิ10 บาท นู่นตรงนู้นไกลๆอะตรงนู้นไกลๆตรงนู้นอะเห็นป่ะ เหมือนอะไรอะหนังกลางแปลงเหรอทุกคนตรงนู้นอะหนังกลางแปลงแน่เลย มีด้วยเหรอ นี่โดนัท ชิ้นละ10 บาทลูกชิ้น โอ้ยชิ้นใหญ่อะเนี่ยชิ้นละ10 บาท น่ากินมาก
มีอะไร
นี่นอกจากร้านอาหารแล้วก็ข้างในก็จะมีพวกแบบร้านขายของด้วยนะ
สี่ลูกนะเอางี้มารอบหน้าจัดไป
อันนี้อะไรรองเท้าเพื่อสุขภาพ
รอบหน้าเลือกได้ของคนนี้หน่อย
เฮ้ยมี
รอบหน้านะเลือกได้ทั้งร้านหนู
ไม่รู้ถ่ายได้ไหมนะที่เล่นบิงโกอ่ะ
รอบนี้ได้ครึ่งหนึ่งที่เล่นอยู่เนี่ย
มีแบบบิงโกให้เล่นด้วยนะในวัดเนี่ยมีปลาลูกดอกด้วยนะทุกคนเหมือนแบบว่าสไตล์งานวัดอ่ะ
รอบหน้าเลือกได้ทั้งสี่ผมก็เข้ารอบนี้เพียงคนเดียว เอาตุ๊กตาบนหัวไปตัวหนึ่ง
อันนี้อะไรไม่รู้อันนี้น่าจะแบบ น่าจะเป็นอะไรอ่ะ
รอบนี้ตามสัญญาหนู
จับลูกเหรอไม่เคยเล่นเหมือนกันอันนี้
รอบ
วันนี้เอาตรงไหน
ปลาลูกดอกโหตุ๊กตาเต็มอ่ะ
โอ้นั่งเลยนั่งเลย
เอาอะไรเดีย
หมายเลข17ผ่านแล้วจ้า
ใครปลาเก่งๆนี่ได้หลายตัวเลยนะ
ลูกต่อไปหมายเลขถัดมาครับหมายเลขที่ออกหลักหน่วยเบอร์ 2
อันนี้อะไรไม่รู้อ่ะ ปลาแบบว่าปลาติดไม่ติดก็ได้หมด
หมายเลข 2ครับ number 2หมายเลข
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะจับลูกโป่งเหรอ
2 จ้า
เนี่ยเอามือแบบลงเข้าไปจับลูกโป่ง ปลาแบบว่าให้
เบอร์
โดนกระป๋องเหรอ
2นะหมายเลขเบอร์5 เบอร์ 5 ครับ
นี่มีสัตว์เลี้ยงด้วยอ่ะ
number 5หมายเลข
กระต่าย มีนกแก้วด้วย
5 มือซ้ายก็มือขวาก็มีเริ่มและการเช็คหน้าจอจ้า
อันนี้อะไรฮิปโปแคระเหรอ นู่นฮิปโปแคระตัวเล็กๆตรงนู้นที่น้องเขาป้อนอยู่
หมายเลข 5 รอบ
มีหมูแคระด้วยอ่ะ
2
หมูแคระก็มี อันนี้อะไรอ่ะตกปลาเหรอ ช้อนปลาช้อนปลาใครเคยเล่นบ้างตอนเด็ก ช้อนปลา
ว่าจะเป็นโค้กครับเป๊ปซี่โค้กบิสกิตครับเป๊ปซี่โค้กครับ
มีเหมือนกับว่าเป็นสวนสนุกด้วยนะแบบว่าให้เด็กมาเล่นนะ
วงละบาทวงละบาทครับ25 วงครับ
โอ้เยอะมากเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง มีบ้านผีสิงด้วยทุกคนบ้านผีสิง นี่เป็นตรงนี้เป็นลานที่แบบว่าให้เด็กได้เล่นกัน มีรถไฟด้วยข้างหลัง ก็ อันนี้อะไรอ่ะเป็นแบบว่ารถ ATV อ่ะสำหรับเด็กนะ โอ้มีชิงช้าสวรรค์ด้วยแล้วก็มีบ้านลม ตรงนั้นก็มีอะไรอ่ะ มีรถให้เลือกเยอะเลยนะมอไซค์ตรงมอไซค์เด็กก็มี นี่ชิงช้าสวรรค์แบบชัดๆโอ้ นี่ตรงนี้มี น้องกระต่ายให้ เด็กๆมาเล่นได้ ให้อาหารเด็กให้อาหารกระต่ายนะนี่ทุกคนม้าหมุนอันนี้เขามีไว้ให้เฉพาะเด็กเล่นนะผู้ใหญ่อย่างเราอาจจะเล่นไม่ได้นะทุกคนเดี๋ยวมันจะพัง <laughs> เหมือนแบบว่าย้อนยุคไปสมัยแบบ งานวัดตอนเด็กๆอะนะถ้าใครเคยไปอะมันก็จะประมาณนี้แหละ นี่มีชิงช้าสวรรค์ด้วย แต่ผู้ใหญ่นั่งได้นะชิงช้าเห็นอยู่นะมีคนนั่งขึ้นไปด้วย มีร้านตุ๊กตาระบายสีด้วยทุกคนโหร้านใหญ่นะเนี่ย มีเพียบเลยอ่ะชอบอันไหนอ่ะมาดูได้เลยนะ นี่โซนร้านค้า จริงๆร้านค้าร้านอาหารนั้นมีเยอะมากนะ เดินดูไม่น่าจะหมดอ่ะทุกคน ไก่ย่างแม่ทองคำ ควันขโมงอ่ะ ดูดิทุกคนไก่ย่างแม่ทองคำควันขโมงมาก ยอด นี่ทุกคนไก่ย่าง อันนี้ไม้ละเท่าไหร่ครับ ไม้ละเท่าไหร่ครับ เอาไม้60ครับ เอาไม้หนึ่ง เอาอันนั้นก็ได้อันนั้นก็ได้ แล้วก็ข้าวเหนียวเท่าไหร่ครับ
ห่อละ10 บาทครับ
เอาด้วยห่อหนึ่งครับ แล้วนี่ทุกคนได้อีกร้านหนึ่งนะไก่ย่างแม่ทองคำ ต้องลองไปกินดู แต่ว่าเห็นจากควันทะลุขนาดนั้นแล้วก็อร่อยแน่นอนแหละดูทรง <laughs> นี่มีอะไรอะจิ้งหรีด เทวดา โอ้ร้านเยอะอะ ข้าวกะเพรา อาจจะไม่ได้ถ่ายเจาะทุกร้านนะทุกคนเราก็ถ่ายแบบมองมันผ่านนะ เดี๋ยวไว้ใครอยากมาดูก็ลองมาเที่ยวนะครับมันมีให้เราเลือกเยอะอะ คือเลือกไม่ถูก นี่อะไรอ่ะนี่นกกระทาหัน นี่ทุกคนผมเดินเข้ามาโซนที่มันมีหนังกลางแปลงด้วยอ่ะแล้วมันก็มีเนี่ยเครื่องเล่นแบบว่า อลังการขึ้นมานิดนึงนะ นู่นหนังกลางแปลงเริ่มฉายแล้วเห็นป่ะ ไม่รู้ใครเห็นบ้างไหม หนังอะไรไม่รู้อ่ะ อันนี้อะไรอ่ะรถเรียกว่ารถบัมป่ะ รถบัมแบบว่าขับชนกันได้อ่ะ นี่มีรถ ให้นั่งด้วยนะ ม้าหมุนม้าหมุนอันนี้ม้าหมุนแบบอลังการเลยนี้ บ้านลม ก็มันมีเยอะนะทุกคนยังไงก็ลองมาเที่ยวกันดูนะครับ งานรู้สึกว่าจะมีถึงวันที่22 กุมภาพันธ์นี้นะทุกคนรู้สึกว่างานมันจะจบแค่ตรงนี้นะ เนี่ยใครผ่านไปผ่านมาก็แวะไปดูนะนี่มีอะไรอะมาสคอตกบเขียวด้วย นี่ขายมินิกบ ยังไงก็ถ้าเกิดใครอยากจะมาเที่ยวก็มาได้นะเดี๋ยวเราขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะทุกคน
นี้นะครับเรามาชดเชยเป็นการสร้างบุญสร้างกุศล
นี่ทุกคนเดี๋ยวเรามาหล่อเทียนกันนี่ตรงนี้เขามีให้หล่อเทียนด้วย หล่อเทียน
นะครับ นำโดยในงานประจำปีงานนี้เราจัดกันเป็นประจำทุกปีหนึ่งปีเพียงแค่หนึ่งครั้งนะครับอนุโมทนาสาธุคุณพี่สาธุ
หล่อเทียนหล่อเทียน
ไปเกินหน่อยเรามาร่วมมือร่วมใจสามัคคีคือพลัง
ให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้ได้บุญด้วยกันนะครับ
นะ ยิ่งพลังบุญก็คือพลังอันยิ่งใหญ่นะ
เดี๋ยวเราจะใส่ให้หมดเลย
สาธุนะพวกเรากลุ่มคนบันเทิงเราก็ขอเชิญชวนอาจจะพูดอะไรติดๆขัดๆก็ขออภัย